รู้หรือไม่ กองทัพอากาศไทยก่อตั้งตั้งแต่ปี 1913 สืบทอดภูมิปัญญาด้านการบินมาเกือบศตวรรษ วันนี้ฟ้าประเทศไทยมีเสาหลักอากาศสำคัญ ได้แก่ F-16 Fighting Falcon และ JAS 39 Gripen ที่คอยปกป้องอธิปไตย ขณะที่ Alpha Jet ถูกใช้ฝึกนักบิน และสนับสนุนภารกิจโจมตีเบา และ C-130 Hercules เป็นรถบรรทุกลอยฟ้าสำคัญในการส่งเสบียง และช่วยเหลือประชาชนในภาวะวิกฤต ด้านตรวจการมี SAAB 340 AEW ที่สามารถเฝ้าระวังอากาศ นับเป็นดวงตาบนฟ้า รวมถึง Blue Phoenix ที่สร้างสีสันในวันเด็ก และการฝึกร่วมกับพันธมิตรทั่วโลก นอกจากนี้ยังมี UAV ที่สำรวจภัยธรรมชาติ และเฮลิคอปเตอร์ฝนหลวงที่ช่วยลดปัญหาภัยแล้ง ทุกเครื่องบินทุกภารกิจ สะท้อนหน้าที่สำคัญของกองทัพอากาศไทย สรุปว่าไม่ใช่แค่เครื่องบินรบ แต่คือเครื่องมือแห่งความมั่นคง และมนุษยธรรมที่บินอยู่เพื่อคนไทยทุกคน